อ๋อ jag har filma โคการีโคเวบอกคนใหญ่ว่าฉันถ่ายคลิปก่อนฉันกำลังหุงข้าวว่าให้กินข้าว ลบมาแต่โรงพยาบาลพี่น้อง แม่น้อยสั่งอัน <coughs> เดี๋ยวสิเว้าสาเหตุให้ฟังเด้อ พ่อใหญ่เลามีปัญหาเรื่อง กินกินปากก็ว่าได้นะคะแต่ก่อนแม่น้อยเคยสั่งยาสีฟันมาให้ใช้เนาะตอนนั้นแม่น้อยก็ขายก็ดีขึ้น บัดนี้พอใช้มานานๆ มันก็มาอีหลอบเดิม แม่น้อยก็เลยมาวินิจวิเคราะห์ว่า สาเหตุน่าสิมาจาก เลาขับถ่ายบ่ดี เลาบ่ค่อยกินผักผลไม้เลาบ่แตะเลย บัดนี้การขับถ่ายมันบ่มี ก็เอิ้นหยังบ่มีกากใยเนาะ มันก็ขี้ยากพอมันขี้ยากสี่ห้ามื้อสิขี้เทื่อหนึ่ง แม่น้อยคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับลำไส้หรืออิหยังแม่น้อยก็เลยคิดว่าแม่นคิดเอาเองว่าสิซื้อแนวมาให้เลาดีท็อกซ์ บัดนี้จักสิเอาตัวใดอ่านของสวีเดนก็หลายสิ่งหลายอย่างก็ไปเห็นใน Facebook แหน่เห็นนั่นแหน่นี่แหน่ก็เลยอะ ลองซื้อตัวนี้มาให้ลองเบิ่งถ้าดีเราก็สั่งต่อ บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อค่ะซื้อของเขามากินก็เสียเงินเด้อค่ะ ลองเอาสมจอยของมันนางบีมาลองกินลองเบิ่ง อันนี้บ่ได้มาให้พ่อใหญ่ลดความอ้วนเด้มาล้างลำไส้โดยตรงเพราะเลาขี้ยากเลามีปัญหาเรื่องขี้ แล้วคันบอกให้เลากินยา จะแอนตี้จะบ่ยอมกินยาแม้แต่เป็นไข้ นางก็บ่กินยา ดังนั้นอย่าไปคิดเรื่องกินยากับนาง ก็เลยลองซื้อ บีพัดสมจอยมาเขาบอกว่าสำหรับคนขี้ยาก ก็เลยสิเอาอันนี้มาส่งให้เลากินนะ มื้อแลงจั่งสิให้กินก็ให้กินยามแลงเปิดแล้วอันหนึ่ง ใส่ล่ะ บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อซื้อมากินเองคือกันเด้อนี่เด้อ เห็นเขาบอกว่าดีดีดีเห็นเขาโพสต์กันหลายหนึ่งสองสามสี่ห้ากล่องหนึ่งมีสิบซองเนาะ เขาให้กินยามมื้อแลงเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมื้อแลงนี่แหละ สิส่งเราไปเลากินเลยเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ ซื้อมาให้สองกล่องจะให้ล้างลำไส้ออกเลยเพราะว่าแม่น้อยคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการสะสมหมักหมมของลำไส้ แล้วพ่อใหญ่เลาบ่เคยดีท็อกซ์เลาบ่เคยซื้ออิหยังมาใส่ร่างกายเลาถ้ามันบ่แม่นอาหารเลาบ่กินอยู่แล้ว แม่น้อยก็เลยอ่ะสิจัดให้ จัดให้ก็เลยสั่งเป็น กาแฟที่มันขี้ ที่มันสามารถช่วยขี้เนาะ ซื้อกาแฟมาสำหรับช่วยขี้ถุงนี้มียี่สิบห้าซองก็สิได้ยี่สิบห้าคืนยามกลางคืนจั่งสิกินตื่นเช้าแล้วสิได้ขี้สบายแม่น้อยก็ซื้อเป็น บ่แม่นกาแฟ เออก็กาแฟแล้ว coffee ประสาท กาแฟ แล้วมันมีแผงค่ะ ซื้อหนึ่งแถมอืมซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่าอันนี้แม่น้อยซื้อแกะอันซื้อขี้เหล็กนำเพิ่นว่าร้านนี้เขาขายขี้เหล็กแห้งนำแม่น้อยก็เลยซื้อขี้เหล็กแห้งมาเพราะว่าแม่น้อยกินขี้เหล็กแล้วแม่น้อยระบายดี อันนี้เพิ่นขายห่อละ สี่สิบโคนค่ะ สองห่อแปดสิบก็เลยซื้อมานำ ขี้เหล็กนี่แม่น้อยมักกินอยู่แล้วนะคะแม่น้อยก็เลยซื้อมา ซื้อมาตอนนั้นเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้ซื้อ สองห่อแถมห่อหนึ่ง เขาแถมมาให้ แม่น้อยสั่งเป็นช็อกโกแลตกับอันสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะส่ง ให้เรากิน โอ้ราคามันแปดร้อยเก้าสิบบาทราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งห่อ แต่ว่าอยู่นี่เขาขายร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะร้อยเจ็ดสิบเก้าโคน ก็บ่ได้ต่างคิดเป็นเงินไทยแหละก็ราคาราคาพอๆกันนะคะราคาพอๆกันกับเมืองไทยเมืองไทยแปดร้อยเก้าสิบอยู่นี่ก็ พอพอพอดีกันแหละเพราะว่าร้อยเจ็ดสิบเก้าคันคิดเป็นเงินไทยก็ ร้อยเจ็ดสิบเก้าคิดเป็นเงินไทยก็บ่ถึงแปดร้อยเก้าสิบสั่นบ่ถึงแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ซื้อมาให้เราสลับกินเปลี่ยนรสชาติแต่ว่าเสียเรากินยามมื้อแลงนะคะ บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อค่ะซื้อมากินเพื่อสุขภาพของพ่อใหญ่ เพราะว่าปัญหาเนี่ย เวลาเว้าออกมาแล้วมันถืกกลิ่นและอีกอย่างหนึ่งเราสูบยานำแม่น้อยจุดประสงค์หลักเลย เอามาล้างลำไส้พ่อใหญ่โดยตรง อันนี้ขยะ พ่อใหญ่สิได้กินอยู่ประมาณ แต่ว่าถ้าเรากินอันนี้แม่น้อยก็บ่ให้เรากินกาแฟเด้ มันสิหลายอย่างเดี๋ยวแรงผู้เฒ่าบ่ถึง ก็สิลองด้วยบีพัดก่อนสมใจของอันนางบีก่อนนะคะ ให้เรากิน เสียเรากินติดต่อกันจักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวต้องลองเบิ่งว่ามื้อแลงเรากินแล้วสิเป็นจั่งใด แล้วมื้ออื่นเราจะมาเบิ่งผลกันเนาะนี่ค่ะสิซื้อมานะคะ บ่ได้ค่าโฆษณาบ่ต้องเบิ่งยี่ห้อนะจ๊ะ อันนี้เนี่ยบ่มีไผบอกนะคะซื้อมากินแล้วเดาเอาซื้อมาให้พ่อใหญ่ อันนี้คือของตัวเองเดี๋ยวเรามารอเบิ่งว่า มื้อแลงเดี๋ยวแม่น้อยสิถ่ายเบิ่งแม่น้อยส่งเสร็จแล้วไปพี่น้องอันให้พ่อใหญ่กินแล้วมื้ออื่นเช้าเรารอมาเบิ่งว่าผลตอบรับจากที่เรากินเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งต่อนะจ๊ะ พี่น้องสิสองทุ่มละ แม่น้อยสิไปอาบน้ำนอนแล้ว ส่ง ให้พ่อใหญ่กินก่อน B plus B plus นะคะเดี๋ยวชงก่อนหาแก้วก่อน เปิดน้ำเย็นก่อนจ้า เน็บก่อน แม่จะได้อาบน้ำนอน เอาละ เย็นเจี๊ยบแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ใส่เข้าไป มันเป็นรสส้มมันก็สิออกส้มๆแล้วเนาะเพราะแม่น้อยบ่ได้กินเนาะ ให้พ่อใหญ่กินเพิ่นกำลังนั่งเบิ่งกีฬาพอดี เบิ่งอิหยังก็อันที่เขาอยู่ๆในน้ำแข็งหั่นน่ะ ซ็อกกี้ซ็อกกี้อิหยังสักอย่างแหละ เรื่องกีฬาอย่ามาถามฉัน เบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ต้องการให้เลาขี้ให้เลาล้างลำไส้ ลงทุนซื้อให้เดะนี่ให้เลาไปหาซื้อจั่งซี้ มันคือละลายช้าแท้พี่น้อง กล้องข่อยงอยตุ๊บโลดว่าหั้นนี่ ต้องให้มันละลายก่อน คือละลายช้าแท้หรือว่ามันเข้มข้นเกินไปแต่มันเขียนไว้ว่าใส่น้ำแค่ ร้อยมิลลิกรัมเด้ล่ะ ชงออกมาแล้วจะออกเป็นสี สีส้มๆคล้ายๆน้ำบักขามเปียกก็ว่าได้เนาะแต่ว่าถามว่ามีกลิ่นบ่ก็กลิ่นหอมอ่อนๆ มันเข้มข้นเกินไปบ่คันว่าน้ำร้อยมิลลิกรัมมันก็สิ หน่อยเนาะ นี่ขนาดใส่น้ำหลายแล้วเข้มข้นอยู่พี่น้องป๊าดละลาย มาเบิ่งข้างหน้ามาเบิ่งข้างหน้าเข้ม เข้มข้นคักบ่คะ นี่ เข้มข้นมากเนาะสีคือน้ำบักขามเลย น้ำบักขามเปียกอะนะ แต่ว่ากลิ่นมันออกผลแม่นเบิ่งแม่น้อยซิมเบิ่งเด้อ คล้ายๆน้ำบักส้มเขียวหวานแบบจางๆนะคะ แล้วในนี้ก็สิเป็นเม็ดๆแม่น้อยบ่ว่าบ่รู้ว่ามีหยังแหน่ก็ไปหาอ่านเอาเด้อพี่น้อง บ่ได้บ่ได้เชี่ยวชาญ คาดว่านางสิขี้แตกได้อยู่เนาะ ไป ขนาดใส่น้ำบักหลายเห็นบ่ยังเป็นเม็ดอยู่คือมันบ่ทันละลายบ่ ก็บ่ชัวร์พี่น้อง แต่เขาให้ใส่น้ำแก้วอันแค่ร้อยมิลลิกรัมอันนี้ขนาดใส่เกินเดะนี่ แสดงว่าเข้มข้นคักเจ้าต้องขี้แน่เดี๋ยวไปส่งปะ กินประมาณนี้ล่ะอืม ป๊าป๊า Dricka upp på en gång.
Nu?
อืม
Där.
ให้กินกระจม คนเป็นคนกินยากคันเป็นยาแฮ่งบ่กินให้ข้อยเลย Vad spela? Fakom?
Nej, Karlstad. S M-final.
เออ ให้เบิ่งกีฬานี่มักหลาย กับการ์ตูนเด้อ พ่อใหญ่นี่มักการ์ตูน หนังสือการ์ตูนแฮ่งมัก เพราะว่าคริสต์มาสเดี๋ยวเพิ่นสิซื้อแต่ละ เอ่อ เทื่อหนึ่งคริสต์มาสปีหนึ่งสิซื้อเทื่อหนึ่งเขาสิมีขายนะ ของเด็กน้อยเอามาขาย หาเงินน่ะนะของโรงเรียนน่ะ เอาเรียบร้อยแล้วเบิ่งแหน่ เดี๋ยวมื้ออื่นมาฟังผล ข่อยทรงบ่แตกหรือจั่งใดอะบ่เป็นหยังครั้งแรก เราต้องกินอีกหลายมื้ออยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะ ยามมื้อเช้าลุกมากินกาแฟพ่อใหญ่กินอิ่มแล้ว พู้น ไปสูบยาว่อนๆแม่น้อยถามว่าเป็นจั่งใดหลังจากกิน ไปมื้อคืนนี้ ฉันถ่ายสบายมากเลยว่าซั้นตื่นขึ้นมาถ่าย สองรอบ ถามว่าเมื่อยบ่บ่ว่าซั้น ถามว่าโอเคบ่โอเคเพลียบ่บ่ว่าซั้นดีมากว่าซั้น เพิ่นว่าเพิ่นถ่ายแบบบ่แม่นหมดไส้หมดพุงว่าซั้น เพิ่นถามว่าต้องกินทุกมื้อบ่ ถ้ามันโอเคก็บ่ต้องกินทุกมื้อก็ได้เดี๋ยวมันสิแรงไป ที่แรกว่าสิให้กินทักทุกมื้อทุกมื้อเพิ่นว่าคันสิให้ฉันกินอีกก็มื้อนี้เว้นก่อนเพราะว่ามื้ออื่นต้องขับรถพาแม่น้อยไปโรงพยาบาลแต่เช้าเนาะ ต้องไปจังหวัดไปสแกนตานะคะ ก็เลย ก็เลยว่าอั่นซั้นก็กินแบบ วันเว้นวันเอา หรือบ่ซั้นก็ถ้ามื้อใดมันขี้บ่ออกอีหลีก็ให้เลากินโต บีพลัส คันอยู่บ้านปกติก็ให้เลากินกาแฟ ที่มันสามารถ อั่น ขี้ได้แต่เขาให้กินยามกลางคืนน่ะนะค่ะ เดี๋ยวก็สิชงให้เลากาแฟมื้อละแก้วก่อนนอนแบบขี้ปกติเพราะว่ามันไล่หัวขี้ออกแล้วเนาะ อันนี้บ่แม่นเรื่องน่าเกลียดพี่น้อง เพราะว่าเราต้องเว้าให้เข้าใจว่าเออเราเอามากินเพื่อขี้เราสิอึๆอักๆอุจจาระข้อยก็เว้าบ่เป็นเนาะมันก็ต้องขี้ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะถือว่าได้ผลนะคะแม่น้อยก็สิเอาไว้ สำหรับมื้อใดเลาบ่สำเลาแย่ก็เอามาให้เลากิน เพราะว่าของซื้อมามันก็ราคาแพงอยู่ แล้วมันก็เก็บไว้ได้เนาะ สำหรับแม่น้อยน่ะขับถ่ายบ่มีปัญหาดอก เพราะว่าแม่น้อยก็กินอาหารสุขภาพนี่ก็กิน <coughs> กาแฟใส่คอลลาเจนไปแล้ว กับอันผงบักพร้าวผสมที่ว่าแม่น้อยซื้อมากินเองนั่นแหละ แล้วก็ตามด้วยน้ำ น้ำเอ่อนิปปอนตอนแรกแต่ก่อนเอานิปปอนผสมนำ ก็เลยเปลี่ยนใจเป็นเอาตัวนี้ต้มกินระหว่างวัน เอานิปปอนต้มกินระหว่างวัน ยามเช้าก็กินกาแฟ กาแฟดำพ่อใหญ่ต้มแล้วมาผสมกับอืมคอลลาเจนกับผงบักพร้าวค่ะ เรียบร้อยแล้ว อาหารเช้าแม่น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะเราได้จะเจอนะคะรักนะจุ๊บๆ